สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า นะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านนะครับอ่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คือเจ้า Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ วี วี เอ นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาต่อกับ อี พี ก่อนๆเนาะที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าจะเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ อี พี นี้อ่ามีโอกาสอ่าว่างพอดีก็มาเลยนี่หัวเทียนนะครับนี่ไม่รู้ว่าเห็นไหมเนี่ยมันสลับกันเลยอ่ะยังไงอ่ะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ของผมนี่เอ๊ะอันนี้เอ๊ะเพราะว่าถ่ายกล้องหน้านะครับมันเลยมันจะสลับกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าหัวเทียนที่ผมใช้เปลี่ยนก็คือ เอ็น จี เค Moto ดี เอ็กซ์ นะฮะก็ตัวนี้รหัสนะครับนี่เลยไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมอ่านรหัสให้ฟังเลยก็ได้นะครับรหัสจะเป็น ซี พี อาร์ แปด อี ดี เอ็กซ์ นะครับขีด เก้า เอส นะครับแล้วก็ตัวข้างล่างจะเป็น เก้าห้าสามสองหนึ่ง นะครับอ่าอันเนี้ยอ่าผมไม่ได้ซื้อผิดหรือซื้อถูกนะผมไปดูที่อ่ารหัสนะครับว่าที่ผมสั่งมานะครับมันมีบอกอยู่แล้วว่าหัวเทียนนะครับเบอร์นี้เบอร์นี้นะครับอ่ามันจะสามารถใช้กับรถรุ่นอะไรได้บ้างนะครับอ่านี่ตัวนี้ก็ราคาก็แพงเอาเรื่องนะฮะตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับหัวเดียวนะหัวเดียวอ่าฮะอ่ะไม่รอช้าเรามาแกะกันเลยว่ามาตราของมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นเนี่ยจะสวมมาอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็อันเนี้ยตามจริงอ่ะมันจะมีไอ้ตูดอีกแบบนะสวมอยู่แต่ผมดึงออกแล้วนะครับอ่ะให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสไหมเนี่ยเฮ้ยไม่โฟกัสอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับกล้องหลังให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับไอ้นี่นะครับหน้าตาของมันเดี๋ยวขอแตะกล้องก่อนอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะเขียนว่า ดี เอ็กซ์ นะครับนี่เห็นไหมเห็นนะครับแตะสักนิดนึงอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับโฟกัสได้แค่นี้นะครับแล้วก็หัวมันนะครับเนี่ยดูตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูก็จะประมาณนี้นะครับมันจะเล็กมากเลยนะครับ คุณสมบัติมันมันดีกว่า หัวเทียนเข็มธรรมดาทั่วไปยังไง คือเท่าที่อ่านมานะครับหนึ่งนะครับ อายุการใช้งานนะสมมุติว่าหัวเทียนเข็มธรรมดาเนาะ อายุการใช้งานประมาณสักอ่ะตีเลขกลมๆสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่น โลอ่ะตัวนี้ก็จะอยู่จะอยู่ประมาณ สี่หมื่น หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นเขาเคลมมาว่าไอหัวเทียนตัวเนี้ย มันอยู่ที่ สองเท่านะครับ การอายุการใช้งานนานกว่า รุ่นทั่วไปสองเท่านะครับอันเนี้ยผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมอ่านมาเขาระบุมาตามนี้อ่ะเดี๋ยวกล่อง เป็นยังไงให้ดูก่อนนะครับนี่ อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่อ่ะรหัสให้ดูอีกทีนี่ เป็นกล้องหลังแล้วจะเห็นได้ง่ายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ก็แค่นี้มีแค่นี้เลยนะครับ อ่าที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะอะไรหนึ่งนะครับ อ่าไม่ใช่ว่ามันแพงนะ ไอ้แพงมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่ผมเลือกใช้เพราะว่ามัน อายุการใช้งานเนี่ยนานกว่าหัวเทียนธรรมดาทั่วไปนะครับถึงสองเท่านะครับอ่าสมมุติว่าตีเลขกลมๆมา หัวเทียนธรรมดาเนี่ยติดรถเนี่ยอาจจะใช้ สมมุติเนาะ เลขกลมๆอาจจะอยู่ อ่าหนึ่งหมื่นโลนะแล้วก็สมควรเปลี่ยนเนาะตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโล ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าใช้จริงๆก็บางทีเนี่ยที่ผมเคยใช้มานะตั้งแต่ Spark หนึ่งสามห้าผมอะ หัวเดียวก็อยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น โลนะมันก็ไม่เคยบอดนะ นะครับแต่ว่า มันอาจจะเสื่อมสภาพไปตามเวลาตามอายุมันนั่นแหละเราก็เลยสมควรที่จะเปลี่ยนอ่ะส่วนเจ้าคันนี้ทำไมผมถึงเปลี่ยนเร็วนะครับ หนึ่งแหละ อ่า เปลี่ยนให้ อะไรอ่ะ อ่าอัตราเร่งนะครับการจุดระเบิดอะไรให้มันดีขึ้นนะครับมันจะได้บิดติดมือยิ่งขึ้นนะครับเนี่ย ถามว่ามันใส่รถแรงเลยไหมมันเป็นไปไม่ได้นะครับว่า เปลี่ยนแค่หัวเทียนหัวเดียวหรือว่าคอยหนึ่งตัวนะครับแล้วรถมันจากเดิมๆมันจะวิ่งเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องมีหลายๆอย่างนะครับ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับที่เราใส่แล้วรถมันจะแรงก็คือที่หลักๆอยากแรงเลยก็ เปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู นะครับเนี่ยกล่องควบคุมเนี่ยของตัวรถเนี่ยอ่ามันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ค่ายนะที่ผมดูอ่ะมันก็จะมีพวก เอ พี ไอ อี ซี ยู Shop แล้วก็พวกอะไร Eraser อ่ะ ประมาณเนี้ยแต่พวกของแบรนด์นอกนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย อ่ะเอามาเนี่ยเอาง่ายๆเราจะมาเปลี่ยนหัวเทียนนะครับอ่าแล้วหัวเทียน มันเปลี่ยนยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บนึง อึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็น ผ้านะผ้าที่เอาไว้เลยผมก็เอาไว้เช็ดเนี่ยครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับอันนี้ ไขควงบางแบนเอาไว้ทำอะไรเผื่อนะครับเผื่อเผื่อมันจะเป็น น็อตไออะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ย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 แต่กล้องไม่โฟกัสเลยอ่ะ อ่าเนี่ยจะเป็นน็อตตัวเนี้ยนะครับที่เราต้องจิ้มเข้าไปนะครับมันจะไม่เหมือนของ Spark นะที่จะเป็นน็อตไอ เกลียวปล่อยทั้งหมดนะครับไอ Exciter เนี่ยมันจะเป็นผสมพวกน็อตอ่าหัวหกเหลี่ยมแล้วก็น็อตน็อตตัวที่ผมว่าเนี่ยที่ต้องจิ้มเนี่ยอ่า แล้วก็จะมี ไขควงแฉกเตรียมไว้นะครับแล้วก็จะเป็นนี่ หกเหลี่ยมที่ขาดไม่ได้นี่เห็นไหม นี่หัวหกเหลี่ยมแล้วก็บล็อก นะบล็อกหรือก๊อกแก๊กเนี่ยผมเรียกว่าก๊อกแก๊กเนาะเนี่ยใส่ลงไป อย่างนี้ อ่าแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบล็อกเนี่ย เนี่ยเบอร์สิบหกนะครับเนี่ยเบอร์สิบหกเบอร์สิบหก อ่าของ Yamaha นะของ Spark หนึ่งสามห้า ของ Exciter นะครับ Exciter พวก อาร์ สิบห้า M slash นะครับ เนี่ยมันจะใส่เบอร์เดียวกันก็คือเบอร์สิบหกนะครับใช้ขันอ่ะ อันนี้ก็อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวท้ายคลิปผมมา บอกอีกแล้วกันว่าเราต้องใช้อะไรเพิ่มเติมนะครับอ่าส่วนตอนนี้นะครับผม ต้อง อ่า แกะชุดสีออกก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันจะแกะตรงไหนบ้างเดี๋ยวมารอชมตอนที่ผมแกะเสร็จเลยแล้วกันโอเคเนาะครับไป หลังจากที่ผมถอดชิ้นนี้ออกนะนี่ เอาชิ้นเดียวถอดชิ้นเดียวก่อนนี่ชิ้นเดียวออกแล้วมันก็จะเห็นนี่นะครับ นี่เห็นปลั๊กนี่ หัวเทียนนี่ครับปลั๊กหัวเทียนอันนี้ ไม่รู้ว่าภาษาเขาภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่าหัวนกกระจอกนะครับนี่ นี่อันเนี้ย ถอดออกมา ก็อาจจะได้นะ เพราะว่ามันมีช่องว่างให้เราใช้ ไอตัวบล็อกเนี่ย เนี่ยมันน่าจะได้อยู่นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยอย่างเงี้ย ขันยาวขันสั้นอาจจะได้นะฮะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆ อ่าบางคนบางท่านนะที่หาทำเองแล้วยังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนไปเลยแล้วกันอาจจะนานหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยหากเพื่อนๆคนไหนที่ทำเอง ได้แล้วนะฮะ อันดับแรกเราถอดตัวกาบข้างนะผมเรียกว่ากาบข้างหรือว่าอกก็ได้นะแล้วก็ถอดชิ้นเดียวออกก่อนแล้วก็ ค่อยดันตัวนี้แต่ว่ามัน อยากจะบอกว่าเนี่ยถ้าเราเอาเนี้ยออกด้วยมันจะยิ่งง่ายนะชุดข้างเนี่ยออก มันจะง่ายนะครับแต่ผมลองลองดูแบบนี้ก่อนว่า มันจะ ออกได้แล้วออกง่ายเหมือนกันไหมนะครับ เนี่ย จุดยากมันอยู่ตรงนี้แหละเราต้องหาอะไร เนี่ย มาเงี้ยเงี้ยเงี้ยออก ทำแรงก็ไม่ได้นะ ออกมาแล้ว นี่ดูนิดนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรอ่าอันนี้คือ เอาออกมาแล้วนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับปลั๊กหัวเทียน นี่ต่อไป เราก็จะใช้บล็อกนะครับอันนี้ผมจากตอนแรกที่บอกใช้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมดูแล้วว่า มันไอตัวเนี้ยอาจจะได้เนี่ย ดูนะครับนี่ นี่อ่าอาจจะได้นะครับอาจจะดันตัวนั้นตัวนี้นิดนึงเพราะว่าตัวเนี้ยมัน โยกไปซ้ายไปขวาได้มันเลยน่าจะยากนิดนึงผมก็เลยใช้ตัวนี้ลองดูเนี่ย อ่าแล้วก็ขันออก เสียบแทนลงไป แล้วก็หมุนหมุนหาให้มันลงได้ไหม ฮะ ลงหรือยังเอ่ย อ่าลงแล้วทีนี้เราก็มือ ใช้มือขวาของผมใช้อย่างนี้นะมือขวาจับไว้ให้มันตรงนะครับเนี่ยแล้วก็โยกลงให้มันสุดนะครับแล้วก็ประคองไว้ นี้แล้วก็มือซ้ายแล้วก็ดัน ไปข้างหน้านะครับดันไปข้างหน้านะครับหรือทวนเข็มนั่นเองนะครับ นี่ก็ได้แล้ว นี่ไงแล้วก็ค่อยๆเบาๆ ค่อยๆเนี่ยคลายออกมา ถ้าได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็ถอดหัวตัวนี้ออกก็ได้ นะครับแล้วลอง ดูอ่ะอันนี้ก็แสดงว่า ง่ายแล้วเราก็คลายออก อ่ะเป่าเล็กน้อยเผื่อมีพวกเศษพวกอะไรอยู่ด้วย อ่ะออกมาดู ชึบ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  อ่ะทีนี้ก็มืดแล้วฟ้าฝนมาอีกแล้วอ่ะ อ่ะ อันนี้แบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนหัวเทียน มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยอ่าแต่ถ้าใครอยากง่ายกว่านี้ก็ถอดเนี่ยกาบข้างฝั่งนี้ออกนะครับ ถามว่ามัน จำเป็นไหมต้องออกมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับนี่ ออกมาแล้ว นี่ไง พี ซี อาร์ แปด อี เอ เก้า นะครับไม่รู้ว่า กล้องมันเห็นหรือเปล่านะครับ ให้ดูก่อน กล้องจะโฟกัสหน่อยดีอ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูสีหัวเทียน เนี่ยมันก็จะได้ประมาณเนี้ย อ่าตอนนี้ผมใช้น้ำมันเป็น แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับ ตั้งแต่ถังแรกที่ ออกจากศูนย์นี่นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวนะ คู่ หาที่แบบ กล้องมันสามารถโฟกัสได้อ่ะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลย สองหัว นี่นะครับ เราขอให้กล้องโฟกัสก่อนอ่าโฟกัสละนี่ อันดับแรกที่มันต่างก็คือนี่เห็นตัวนี้ไหมผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่าหัวแล้วกันเนี่ยไอตัวเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวนี้นี่แหละอ่ามันจะต่างกันเลยตัวเนี้ยมันจะออกกลมๆหน่อยนะเนี่ยตัวเนี้ยออกจะออกกลมๆเนี่ย ข้างขวาคือหัวเทียนแต่งนะไม่ใช่หัวเทียนแต่งดิเป็นหัวเทียนเข็มนะครับ ของ เอ็น จี เค เหมือนกันนะครับแต่เนี่ยมันเป็น เอ็น จี เค อาร์ อันเนี้ยเป็น เอ็น จี เค อาร์ อันเนี้ย เป็นหัวเทียนเอาง่ายๆเป็นหัวธรรมดาทั่วไปนะครับเนี่ยหัวมันจะใหญ่อย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบนๆนะฮะเนี่ยเป็นแบนอย่างนี้นะครับ อ่าสีหัวเทียนอย่างนี้ก็ถือว่าแห้งนะครับเพราะว่า น้ำมันอาจจะพอดีหรือเปล่าไอ้เรื่องสีหัวเทียนเราต้องไปดูในตารางเปรียบเทียบสีหัวเทียนอีกทีนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเขามีตารางเปรียบเทียบหัวเทียนสีหัวเทียนบอกอยู่นะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าน่าจะ โอเคนะ มันอาจจะไอ้นั่นหน่อย เอาไปทางบางหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะ อี ยี่สิบ มันจะออกสีออกซีดๆบางๆขาวๆนะ อ่ะเนี่ยต่อไปเรามาดูเลย อ่ะความยาวอะไรนี่เท่ากันนะครับ ความสูงก็เท่ากัน แต่ที่แตกต่างกันคือหัวทั้งข้างข้างบนตัวนี้นะครับ แล้วก็หัวข้างในข้างในจะเป็นเข็มนะครับ แต่ว่ามันใหญ่หนาตึบเลย อ่านะครับ การจุดระเบิดก็ ตัวเนี้ยจะสามารถทำได้ดีกว่านะครับ ไฟอาจจะแรงขึ้นมากว่านะครับ อ่า นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะสลักมา นี่อย่างนี้เลย นี่ไอตัวเก่าก็จะมีสลักมาบอกครบนี่ครับ อันนี้ก็จะมีสลักนี่บอกประมาณนี้นี่แหละครับ นะ นี่เท่ากันเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตอนใส่แล้วก็ประกอบใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลย อ่ะตอนประกอบใส่ยังไง ผมก็อันดับแรก ผมน่าจะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าจะใส่อย่างนี้ได้หรือเปล่า โอ้ใส่ยากนะ ถ้าเป็น Spark เนี่ย เราเอามือเนี่ยเข้าไปแล้วก็จับอย่างนี้เข้าไปหมุนใส่ได้เลย ส่วนตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็ เอามือประคองแล้วกันเนาะ อ่า ประคองไว้ให้มันเข้าไปครับ ถ้ามันหมุนเข้าไปแล้ว มันฝืดๆหรืออะไร เราอย่าไปฝืนนะครับ เราก็ค่อยเอาออกมาแล้วก็หาองศาที่มันสามารถ เสียบเข้าไปแล้วหมุนลงไปได้ง่ายๆนะผมก็ใช้นิ้วประคองไว้เนี่ยประมาณนี้แหละ อ่า แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเนี่ย หมุนลงไป นะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลย คลิปนี้ก็อาจจะ นานหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดหรือว่ารีให้มันเร็วขึ้นนะครับ อ่ะเนี้ย ถือว่าแน่นแล้วทีนี้เราก็มาใช้นี่แก๊กนี่แล้วก็ปรับให้เป็นหมุนเข้า ก็อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อยู่ไหนเอ่ย ติดสายไฟ อึ๊บอ่าเข้าแล้ว อ่าทีเนี้ยเวลา อ่าเอาง่ายๆมันก็ถ้าใช้ตัวเนี้ยมันมันจะรู้เลยว่าซ้ายไอ้ขันขันขันออกขันเข้าทางไหนนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีใช้พวกเออยังไงอะ บล็อกพวกตัวทีนะผมไม่แนะนำนะผมแนะนำตัวนี้มากกว่านะครับ มันจะง่ายนะครับ หมุนออกหมุนเข้าอ่ะแล้วก็ค่อยหมุนเข้า อ่าวิธี เราไม่ต้องขันให้แบบแน่นแบบดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับก็เสียนะครับ ถ้าเราขันแน่นเกินไปนะครับ เกลียวเกลียวของไอหัวเทียนหนึ่งมันจะ อ่าหวานหรือรูดได้นะครับ แล้วทีเนี้ยงานหยาบนะทีเนี้ยฝาสูบนะครับ มันไม่ใช่ไอ้พวกน็อตข้างนอกอย่างเงี้ยที่อยู่พวกโครงเราสามารถตามได้ อันนี้ก็ตามได้แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันตามได้จริงหรือเปล่านะครับ ที่เป็นพวกฝาเนี่ยมันไม่แนะนำให้ ไอ้ขันแน่นนะขันแบบ อ่ะเนี่ยแค่นี้ของผมตึงมือละพอแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย <coughs> ทีนี้เสร็จแล้ว เราก็ถอดถอดออกนะแล้วก็เสียบ ปลั๊กหัวเทียนหรือหัวนกกระจอก <coughs> เสียงหายอ่ะ อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็แค่แค่ โยกซ้ายขวาซ้ายขวานะครับขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย อ่ะให้มันลงสุดอ่ะเช็คดูว่ามันสุดหรือยังอ่ะสุดแล้ว อ่ะต่อไป แล้วก็นะดูประมาณนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ ต่อไปเราก็เปิดสวิตช์นะครับนะแล้วก็จะสตาร์ทดูนะครับ อ่า บางทีก็อาจโค้ดขึ้นก็ได้ก็ไม่แน่ใจนะว่าขึ้นไม่ขึ้นแต่อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูปึ๊บ นะมันก็ปกตินะครับไม่มีโค้ดขึ้นถ้าเรา ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับมันขึ้นอ่ะนี่ก็สตาร์ท นี่ สตาร์ทติดเลยเห็นไหมครับ อ่า นะครับ เราอย่าเพิ่งกระแทกนะสำหรับผมผมจะไม่กระแทกคันเร่งเลยนะครับหลังจากที่อ่าเปลี่ยนหัวเทียนเสร็จก็ค่อยๆอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบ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  นะครับ อ่าดูมือดูมือด้วยอ่ะ เนี่ยประมาณนี้เนาะเนี่ย อ่าประมาณนี้ อ่าเสร็จเรียบร้อย นะครับต่อไปเราก็จะทำการ ประกอบเข้าที่เดิมแค่นี้แหละครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็ประกอบตรงนี้ นะครับเข้าที่เดิมนะครับ อ่าก็จะมีแค่นี้แหละครับว่า มันถ้าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ สนใจนะครับอยากเปลี่ยนเองอ่า อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับนี่ก็ตามที่ผมได้กล่าวไป ต้นคลิปเลยว่ามีตามนี้นะครับอันดับแรกจะมีตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะบล็อกนะครับก็แก๊กนั่นแหละอ่ะ นี่แล้วก็ชุดของมันแล้วก็จะมี นี่ลูกบล็อกเบอร์ เดี๋ยว มันเล่นไม่โฟกัสให้เลยอ่ะอ่ะเบอร์สิบหกนะครับ นี่ เบอร์สิบหกครับผมซื้อของคิงตันนะ คิงโทนี่ไม่ใช่คิงตันโอ้โห มั่วแล้ว อ่านะครับเป็นเกรด ซี อาร์ วี นะครับอันนี้ก็ จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับจะประมาณร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ ประมาณนี้แหละครับตัวเดียวหัวเดียวเนี่ยนะเราต้องซื้อเพราะว่าในชุดอ่าก๊อกแก๊กเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่มีตัวนี้แถมมาให้นะครับเราต้องซื้อแยกเองนะครับนะต่อไปก็จะเป็นหกเหลี่ยมที่ได้ใช้ก็คือเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็เบอร์เบอร์อะไรกัน ดูก่อน เบอร์หกนะครับนี่ สองตัว นี่นะครับ แค่นี้นะครับ อ่าส่วนตัวเนี้ยที่ผมว่าเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย เป็นคล้ายๆกิฟเนี่ย เราไม่ต้องเอาออกนะครับเราออกแค่เนี่ย อันเนี้ยเราก็ไม่ต้องเอาออกด้วยซ้ำเนี่ย เห็นไหมตัวใหญ่อะเราใช้แค่หกเหลี่ยมเบอร์สี่ใช่ไหมเนี่ย อ่า เบอร์สี่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เนี่ยเนี่ย ก็แก๊กไอตัวเนี้ยใส่แค่นี้ก็คือสามารถถอด ตัวเนี้ยออกมานะครับ แล้วก็เนี่ย สามารถเปลี่ยนหัวเทียนได้เลยนะครับ ด้วยตนเองที่บ้านครับ ง่ายๆเลย ไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าสำหรับถ้าเพื่อนๆมีอะไร อ่าสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ ก็ อี พี นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์หรือเพื่อนๆชาว Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ หรือว่าไม่ใช่จะเฉพาะของ Exciter นะครับ พวก Spark นะครับ Spark หนึ่งสามห้า ก็เหมือนกัน ต่างกันที่ชุดสีนะครับ เราเปลี่ยนแค่ชุดสีออกแล้วก็เวลาขันออกก็เหมือนกันหัวเทียน อ่ะย้ำเลยหัวเทียน ผมใช้เบอร์เก้าเหมือนกันนะครับ ทั้ง Spark หนึ่งสามห้า นะครับ ทั้งเป็นคาบู คาบูนี่ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เบอร์แปด ไหมนะฮะ แต่ของผมอ่ะเป็น Spark หนึ่งสามห้า หัวฉีดนะครับ ผมใช้เป็นเบอร์เก้านะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกล่องอีกทีนะครับ อ่ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เอ็น จี เค ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวท็อป หรือไม่ใช่ท็อปแบบสูงสุดนะ ที่ผมเห็นมาก็คือตัวเนี้ยน่าจะท็อปสำหรับที่เอาไว้ใช้งานแล้วแหละ อ่า ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวก่อนๆที่ผมใช้ใน Spark มันจะหัวละสี่หรือห้าร้อยนี่แหละ มันเป็นกล่องน้ำเงินออกม่วงๆอ่ะ แต่ตัวเนี้ยคือ ตัวที่ดีดีกว่าตัวนั้นนะครับ แล้วก็ ทนอายุการใช้งานนานกว่านะครับ อ่า ก็ อัตราเร่งก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ เท่าที่ลองบิดคันเร่งดูนะฮะ ต่างนะครับ อ่ะ รถผมตอนนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างแล้ว จะจะเป็นคอยครับ คอยแดงๆ มันคือยูมาเลสซิ่งหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าอูมานะฮะ แต่ผมเรียกว่ายูมานะ อ่า แล้วก็จะเป็นหัวเทียนนะครับ เป็นหัวเทียนเข็มของ เอ็น จี เค นะครับ นี่ เอ็น จี เค Spark Plus นะฮะ นี่ Moto ดี เอ็กซ์ นะฮะ อ่า แล้วก็ อ่า เปลี่ยนอะไรอีกอ่ะ ก็ไม่มีแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งชิ้นก็คือ เป็นกรองอากาศของ Hurricane นะครับ นี่ผมบอกเลยผมใช้ของ Hurricane นะฮะ อ่า มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ อ่า ของ ไอเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบผ้า อ่า กรองแบบผ้ากับสแตนเลสนะครับ แต่ผมใช้แบบสแตนเลส แต่ข้อเสียของสแตนเลสมัน จะไม่ค่อยกันฝุ่นเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าสมรรถนะมันสามดึง ดึงอากาศเข้า ห้องเผาไหม้ได้เยอะกว่านะฮะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสีย ต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เคยขึ้นไปแล้ว พูดวกไปวนมาก็ขออภัยด้วยนะครับอ่า สำหรับวิธีนี้ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ